งวดนี้นะครับ รัฐบาล ให้เด่นห้ากับเก้านะครับ หลอก ผมไม่ฟันเก้าเก้าดังจัด ถ้าเก้ามานี่ ถือว่าหลายคนก็น่าจะซื้อได้ แต่บางคนก็อั้นนะครับ เพราะว่าหลายสำนักให้เก้าผมเลยไม่ฟันเก้าแล้วงวดนี้ ผมฟันห้าผมให้ห้าไปแล้ว แล้วตอนนี้โล่งใจแล้ว เพราะว่าลาวพัฒนาออกสองห้าสี่กับ สี่สอง สี่มาบนมาล่าง วันเนี้ยรัฐบาลจะมีสี่ไหมเออ หรือว่าจะมาห้าโล่งใจแล้วครับ เพราะว่า ลาวกับรัฐบาลอาจจะออก ใกล้ๆกัน วันนี้รัฐบาลออกแบบไหน สมมติว่าวันนี้รัฐบาลมีห้าลาวมีห้าแน่นอน วันนี้ จะออก เลขใกล้ๆเคียงกัน ตัวเดียวกันเลย รัฐบาลงวดนี้นะ ห้ากับเก้าตอนแรกผมว่า แต่ผมว่า ปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่เป็นปีของพญานาค น่าจะมีเก้าครับ แต่ไม่รู้จะจะมาเก้าตัวไหนเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเพราะดูจากสถิติแล้ว ผมไปดูสถิติแล้ว เลขจะออกเก้าครับ เดือนมกราวันที่สิบเจ็ดจะออกเก้าห้า ออกบ่อยมากเก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าสองดูสถิติได้เลย แป๊บหนึ่งเด้อกดนึ่งมาก่อน ขอสองพันคนดูเร็วปล่อยเลย แม่ผมขอสองพันคนดูเร็ว ถือบ่ถือเด้อพิจารณาเด้อผมก็ให้เป็นแนวทางไม่มีภัยดอกคู่ดอกว่ามันจะออกตัวไหนแต่คนที่แล้วเสียดายเนาะ ถ้าใครเน้นวิ่งรูดนะแล้วเลขสี่ตัวนะบอกมาทุกงวด ผมอ่ะมาดูสถิตินะ เลขบ้านไว้ก่อนเพราะว่า บวงสรวงปู่เมื่อวันที่สิบเอ็ดมันคงบ่ออกดอกนึ่งๆนะ <laughs> บวงสรวงปู่วันที่สิบเอ็ดนะ เวลาแปดโมงเก้านาที อ่าดวงไผ่ดวงมันเด้ เลขทูบนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขทูบเดี๋ยวผม เขียนบ้านเลขที่ก่อนบ้านเลขที่ออกดีดีงวดที่แล้วก็ออกซีซี หวยลาวก็ออกไปแล้วอ่า บ้านเลขที่มานเด้บอกเลยเลขรถก็ออกไปแล้วครับ แปดเก้าแปดแปดงวดนี้สี่ออกว่าแปดแปดนะฮะ แต่งวดนี้คนคนฟันเก้าหลายคักย่านย่านหลบคือกันนะย่านมาหลักร้อย <laughs> บ่รู้คือกัน แล้วแต่เขาซีล็อกกันละเออแล้วแต่เขาซีออกกันละก็ผิดอันนี้คือเลขที่บ้านนะ ขออีกหนึ่งร้อยคนดูเร็วเลขที่บ้านนะสี่สี่ทับหกสองนะสี่สี่ออกไปแล้วงวดที่แล้วลาวพัฒนาก็ออกวันนี้สี่หกกับหกสองนะครับใครเห็นขอให้โชคดีด้วยใครมากซื้อเลยสี่หกหกสองระวังกลับหัวเป็นเก้าสี่แล้วก็เก้าสองนะครับ อันนี้คือลอตเตอรี่นะดังแหง เออดังแหงไม่ได้ตามสำนักไผ่ดี เออบ่บ่บ่มักตามไผ่อยู่แล้วแต่คือเลขมันตรงกันคันมักก็ซื้อคันซื้อบ่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าปล่อยไปโดนแล้วผมปล่อยไปตั้งแต่ที่ห้านะครับ อ่ะทีนี้เลขบวงสรวงนี่ งามเด้ ฟังนะครับอันนี้เลขบวงสรวงปู่นิลการบวงสรวงวันที่สิบเอ็ดเวลาแปดโมงเก้านาทีเก้า เก้าสามเก้า เก้าสองโตระวังออกเก้าเก้า เก้าสองโตเป็นเก้าสองก็ได้เออเก้าสองตัวเป็นเก้าสองก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าแผงจะได้เก้าแปดถ้ากลับหัวจะได้ก็จะได้หกสามเนาะ เออก็สิได้หกสามหกหกแล้วก็หกสองคันมันหลายก็ซื้อซ้ำนี่เก้าเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าแปด จบ เห็นซ้ำนี่ก็รวยกันซ้ำนี่แหละอันนี้รัฐบาลห้ากับเก้านะครับงวดนี้ อันนี้ขนมไทยห้ากับเก้าผมฟันห้าห้าสองห้าสามเก้าสองเก้าสามสี่ห้าสองออกลาวไปแล้วห้าเก้าสองเม็ดเดียวสี่ห้าเก้าอัดอัดห้าสี่แล้วก็เก้าสี่นะวันนี้สี่อันตราย อันนี้สี่ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้ปล่อยอันนี้เลขบวงสรวงเอาสายด่วนอยู่สายล่ะเอา สายด่วนอยู่สายเดียว สายด่วนงวดนี้นะ เลขน่ากลัวนี่คือเลขสี่ เป็นตะย่านเหียง เอา สายด่วนนะผิดถูกขออภัยผมบ่รู้คือกันใส่สติในการเล่นเด้อ หวยเป็นแค่แนวทางว่ามีไพรูดอกมันสอกตัวใด เห็นว่าพอปล่อยสายด่วนคนคนเริ่มเข้ามาหลายหนึ่งห้าสี่กับสี่ห้าเจ็ดครับหนึ่งห้าสี่กับสี่ห้าเจ็ดเอาเลขตัวเดิมมาละสี่หกห้าหกแล้วก็ห้าสองห้าสองมีอยู่ในชุดแล้วครับ ใครแคปเสร็จแล้ว พิมพ์ คำว่าขอบคุณให้ผมหน่อยเออพิมพ์คำว่า ปีนี้ พิมพ์อะไรดีวะ วันนี้รวยพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาหรือกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผม เป็นกำลังใจให้อีกเด้อผมว่ารู้กันเริ่มจากตัวใดหนึ่งหาสี่สี่หาเจ็ด สี่หกห้าหกแล้วก็ห้าสอง เลขอันตรายวันนี้คือเลขสี่นะครับใครมักซี่ รูดสี่นะครับ เออบ่แม่นมักซี่เด้อ มักซี่รูดสี่แต่วันนี้ ไทยผมฟันห้าบ่รู้ไปตรงสำนักไผ่บ่แต่เก้ามันดังผมเลยฟันห้านะครับอย่าลืมเล่นห้าเก้านะซีซื้อได้บ่ฮะห้าเก้าเก้าห้านี่ ดังแหงดังทุกงวดเนาะเออฟันห้านะครับงวดนี้ ให้
ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา อุ้ยทุกคนเก้าศูนย์เจ๊ลืมว่ะ เจ๊ได้ให้ปะเก้าศูนย์ไม่ได้ให้เนาะ เฮ้ยฉันไม่ได้ให้เก้าศูนย์เนาะฉันกลัวเก้าศูนย์มามาก เก้าศูนย์ ทุกคน ถ้าแบบ เออแต่เจ๊ซื้อไปแล้วลอตเตอรี่เห็นปะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่เจ๊อยากแบบอยากหาลอตเตอรี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาในในในหน้าปากซอย มันจะมีลอตเตอรี่แบบ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะฝากติดไปด้วยเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไปด้วยเฮ้ยใบสายด่วนอยู่ไหนวะ ยังทันนะคะอ่ะทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้นะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เดี๋ยวแอดมินกำลังไล่อ่านนะจ๊ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อ เพราะฉันว่าวันนี้น่าจะมีศูนย์กับมีมีมีเก้ามีศูนย์มีเก้ามีศูนย์เก้าสองอุ้ยสวยช่ำ อ่ะอันนี้ นี่ค่ะอันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวกัน ใบเขียวนะ อ่ะใบเขียว capture ค่ะเลขสองตัวเลขสามตัวใบเขียวก็จะเป็น เจ็ดสองหกสี่สองเก้า รัฐบาลไทยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ซื้อแล้วเลิศเดี๋ยวเจ๊ไปซื้อบ้าง อ่ะอันนี้ capture ก่อน เก้าศูนย์อุ้ยลืมใส่เก้าศูนย์หนอ ต้องติดตามไทยจ้ะ อุ้ยนี่ห้าเก้าศูนย์อุ้ยสวยช่ำเนาะ อันนี้นะอ่าเผื่อใครยังไม่นี่ อันนี้เลขฝันแต่จริงอยากเปลี่ยนเราตัวระวังเป็นเก้าหกเป็นเก้าศูนย์น่ะ อยากเปลี่ยนจากเก้าหกเป็นเก้าศูนย์เนาะไม่ทันละ เพราะเก้าหกหาซื้อยากมากเลขดังมาก โอเคค่ะเก้าเอาตรงนะเดี๋ยวเจ๊จะบอกเลขเน้นให้ เจ๊เน้นนะ เก้าศูนย์เก้าสอง สองหกสองเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดสอง อ่าแล้วก็สายด่วนสามตัวจ้า นี่จ้า ตัวไหนแบบลอตเตอรี่ไม่มีแล้วหรืออะไรไม่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะทุกคน เก้าศูนย์เก้าสองสองหกสองเก้าเจ็ดสองเน้นเน้น อ๋อเจ็ดสองอ่ะอุ้ยทุกคนถ้าอั้นไม่ต้องซื้อ ซื้อยากอ่ะซื้อเก้าศูนย์ อ่าเดี๋ยวจ่อนานๆเลย จ่อนานๆเลยจ่อนานๆเลย ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้าใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้า ชอบเลยนะ หกห้าเก้าเจ็ดสองเก้ากับสองศูนย์เก้าเนี่ยชอบเนี่ย ใบเขียวตัวไหนอะเดี๋ยวให้ดู ชอบสองศูนย์เก้ามากเจ็ดสองเก้า สายด่วนต้องแตกสามตัวสิวันนี้ขอแบบ ขอแบบช่ำๆเลยนะสายด่วนนะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆนะคะ โอเคนะ สายด่วนสวยมากสวยเหมือนเจนุกปะ ทุกคนฝากติดเก้าสิบด้วยนะฝากเก้าสิบด้วยเจ๊พูดในไลฟ์สดแล้วนะฝากเก้าสิบด้วยเพราะว่าเฮ้ยลืมเพิ่งมาดูใบเขียวเอา ใบเขียวแบบไม่มีเก้าสิบอะไรวะลืมใส่